ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปทุกท่านนะครับ ก็ท่านใดที่เผอิญ ได้ผ่านเข้ามาเห็นคลิปคลิปนี้นะครับ ก็นี้เป็นคลิปแรกนะครับ เป็นคลิปแรกที่ได้เข้ามาพูดคุย นะครับแนะนำเกี่ยวกับ พระเครื่องเครื่องราง ของขลังต่างๆนะครับของเมืองไทย นะครับ ก็ท่านใดที่ ไม่มีอุปนิสัยชอบเกี่ยวกับด้านนี้ ก็แนะนำท่านนะครับกดข้ามไป นะครับ ก็ในส่วนท่านใดที่ชอบ นะครับเกี่ยวกับด้านนี้ ก็ลอง มาร่วมศึกษากันดูนะครับ ก็ในส่วนของผมที่ทำคลิปนี้นะครับก็ เป็นความชอบส่วนตัว นะครับ ชอบสะสมนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่เล็กจนโตชอบฟังตำนานต่างๆ ของครูบาอาจารย์ ในสมัยก่อนนะครับ ก็ เป็นการปลูกฝัง จนมากระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็เป็นการ พูดคุยกันนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ พระเครื่องก็คือ พระนะครับ ส่วนเครื่องรางก็จะเป็นในส่วนของจำพวกตะกรุด พวกเบี้ยแก้นะครับก็จะเป็นแนวนั้น นะครับ ส่วนของพระ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นพระกริ่ง นะครับพระกริ่ง ก็ หลายๆที่นะครับที่คณาจารย์ต่างๆวัดต่างๆก็ได้จัดทำพระกริ่งออกมา เยอะแยะมากมายนะครับ ในส่วนของพระกริ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นพระกริ่งมหาสิทธิโชค ของวัดปราสาทบุญญาวาสกรุงเทพมหานคร นะครับ ก็ได้ทำการหลอมสร้าง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหก นะครับ หรือ สองห้า พศสองห้าศูนย์หก นั่นเองนะครับ ในส่วนของพระกริ่งมหาสิทธิโชคชุดนี้นะครับก็จะมีด้วยกัน สี่พิมพ์นะครับก็มีพิมพ์ใหญ่อยู่สามพิมพ์และก็พิมพ์เล็กอีกหนึ่งพิมพ์ นะครับ ก็พิมพ์ใหญ่ก็แยกเป็นพิมพ์หน้าใหญ่ นะครับแล้วก็พิมพ์หน้าฝรั่ง นะครับ พิมพ์หน้าใหญ่ก็มีการแยกออกไปอีกเป็นสองพิมพ์นะครับ ก็คือหน้าใหญ่หนึ่งและหน้าใหญ่สองนะครับ ในส่วนหน้าใหญ่หนึ่งและหน้าใหญ่สองนะครับก็โดยรวมๆนะครับเค้าโครงของพระพักตร์ของ พระพุทธจะคล้ายๆกันนะครับก็จะหน้าก็จะใหญ่นะครับแต่จะมีแยกพิมพ์ที่ต่างกันก็คือส่วนส่วนนี้นะครับก็เป็นส่วนฐาน ฐานบัวนะครับก็นี่ก็จะมีฐานที่ล้นออกมาจากกลีบบัวนะครับและอีกพิมพ์หนึ่งก็คือ ฐานก็จะเกือบเสมอกับกลีบบัวนะครับ ก็จะแยกออกมาอย่างนี้นะครับ และในส่วนของหน้าฝรั่งนะครับหน้าฝรั่งก็คือโดยคนไทยเรามองฝรั่งว่าเป็นคนจมูกโตนะครับ ก็พระกิ่ง หน้าฝรั่งก็จะมีลักษณะของ จมูกของท่านนะครับขององค์พระพุทธเนี่ยจะโต ทำให้เป็นที่สังเกตได้นะครับ เราก็เลยเรียกว่าเป็น หน้าฝรั่งนะครับ โดยพุทธลักษณะนะครับก็จะเป็น พระพุทธ ในแนว ศิลปะของ ชนชาติจีนนะครับ ก็แต่ของ วัดปราสาทนี้จะต่างจากวัดสุทัศน์ ตรงที่ว่าของพระกิ่งวัดสุทัศน์ก็จะ ดวงตาของพระพุทธนะครับก็จะเป็นเส้น เส้นขีดนะครับโดยมาก แต่ของวัดปราสาทก็จะเป็น จุดกลมๆนะครับให้สังเกตได้นะครับ พุทธลักษณะนี้ก็เป็นรูปของพระพุทธเจ้านะครับนั่งอยู่บนฐานดอกบัวครับ นั่งอยู่บนฐานดอกบัว แล้วก็จะถือ อะไรก็แล้วแต่นะครับก็หลายคนก็มองว่าเป็นน้ำเต้า บางคนก็มองว่าเป็นโถยา บางคนก็มองว่าเป็น แจกันน้ำมนต์เหมือนที่เราเห็นในหนังในภาพยนตร์ที่เจ้าแม่กวนอิมท่านถืออยู่ตลอดนะครับก็ในส่วนนั้น จริงๆจะเป็นอะไรก็ไม่ชัดนะครับก็ในส่วนนั้นก็ถือว่าแล้วแต่ใครจะคิดว่าเป็นอะไรก็ก็แล้วกันนะครับ นี้เรามาดูรายละเอียดนะครับองค์ประกอบนะครับในส่วนของพระเกศาของ พระพุทธนะครับก็จะเป็นตุ่มเป็นตุ่มอย่างนี้นะครับพอให้สังเกตได้ นะครับก็ทั้งสามพิมพ์สี่พิมพ์ก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับ ก็ในส่วนดวงตาก็จะเป็นจุดนะครับเป็นก้อนหรือขึ้นมาก็มีจมูกแล้วก็มีปากนะครับ พระเกศาก็จะ เต็มเหมือนพระพุทธรูปทั่วไปนะครับ ห่มคลุมจีวรแบบ เฉียงนะครับ แบบเฉียง ก็ถือ ตรงนี้นะครับนั่งมือขวานะครับทับไปที่หัวเข่า นะครับ ก็ที่ฐานบัวก็จะมีเม็ดไข่ปลานะครับ เม็ดไข่ปลานี้ ก็ ลองดูกันนะครับเม็ดไข่ปลานี้ก็จะมาเพียงครึ่ง ครึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ฐานบัวก็จะมาครึ่งหนึ่งนะครับแต่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมี บัวคู่หนึ่งนะครับซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ บัวคู่นี้ นะครับ ก็จะไม่ตรงไม่ไม่ตรง แนว กระดูกสันหลังของพระพุทธทีเดียวนะครับก็จะ เยื้องๆมาขวามือสักหน่อยนะครับ แล้วก็ ปลายสบงปลายจีวรของท่านนะครับก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยม เหมือนชายธงอย่างนี้นะครับก็จะมีเส้นขีด ที่ลุ่มลึกชัดเจนนะครับ พระกริ่งมหาสิทธิโชคนี้นะครับ ก็ ในวงการเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระกริ่งสามง่าม นะครับพระกริ่งสามง่ามนี่คือที่มานะครับที่มาของคำว่าพระกริ่งสามง่าม เพราะว่าเป็นโค้ดที่ทางวัดต่อออกมานะครับเป็นรูปสามง่าม ก็คือข้างบน เป็นสามสามง่ามมันคล้ายๆซ่อมนะครับแต่ว่ามีสามอันแล้วก็มีรอย ขีดด้ามนิดหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วนะครับพระกิ่งชุดนี้ก็เป็นพระกริ่งมหาสิทธิโชคนะครับที่ได้ชื่อนี้ก็เพราะว่า ทำการหล่อหลอมในวันปฐมฤกษ์หลอมองค์พระนะครับ ในฤกษ์ยามที่เรียกว่าฤกษ์มหาสิทธิโชค ก็ได้ชื่อ นั้นตามฤกษ์ที่หล่อหลอมนั้นนะครับ ในส่วนมวลสารนะครับที่หล่อหลอมก็เป็นมวลสารแผ่นยันต่างๆของคณาจารย์ผู้ทรงเวทวิทยาในสมัยก่อนนะครับนำมาหล่อหลอมทั้งที่เป็นมวลสารที่เป็นทองเหลือง นะครับเหล็ก นะครับ แล้วก็เป็นทองแดงนะครับต่างๆมากมายนะครับ ก็ตามตามตาม คำเล่าลือเขาว่ากันว่านะครับ แผ่นยันที่คณาจารย์ต่างๆนำมาหลอมนั้น จำต้องให้ตัวผู้เขียนแผ่นยันนั้น มาแยกธาตุ มา มาแยกธาตุมาควบคุมธาตุของแผ่นยันประจำตัวนั้นๆอีกทีในเบ้าหลอมนะครับเพราะว่าถ้าหลอมดุไปแล้ว โดยไม่มีการแยกธาตุแผ่นยันนั้นไม่ละลาย เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับก็เลยจำต้องให้เจ้าของมาเป็นผู้ แยกธาตุ แล้วก็ควบคุมธาตุนั้นจนแผ่น แผ่นยันนั้นหลอมละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับ วัสดุอย่างอื่นนะครับ <coughs> ในส่วนของพิธีการปลุกเสกก็เป็นคณาจารย์โบราณนะครับ ราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ารูปด้วยกันนะครับมาปลุกเสกถือว่าเป็น มวลสารดี พิธีดีคณาจารย์ปลุกเสกดี นะครับอีกรุ่นหนึ่งในในระบบพระกริ่ง นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับในส่วนขององค์พระองค์นี้ก็ด้านบนก็จะ เป็นโลหะ ที่หนักไปทางด้านเหล็กนะครับ แล้วก็รองมาก็จะเป็นทองเหลืองนะครับก็จะเห็นว่าเป็นแววๆเหลืองๆนะครับ ก็สีสนิมจะมีสนิมนะครับเป็นสนิมเขียวนะครับสนิมเขียวก็เป็นลักษณะของทองเหลืองนะครับแล้วก็สนิมแดงก็เป็นลักษณะของเหล็ก นะครับในส่วนสีแดงตรงนี้นะครับก็ เป็นน้ำยาน้ำยาขัด นะครับที่คงเหลือเอาไว้นะครับคงเหลือติดองค์พระเอาไว้ นะครับ ก็เหตุผลที่มาทำตรงนี้ก็เหมือนที่กล่าวในข้างต้นนะครับว่าเป็นความชอบส่วนตัวเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้ว อชอบในสิ่งที่ เป็นความเชื่อของโบราณคณาจารย์ต่างๆนะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันแล้วก็ ศิลปะ ในการทำ พระเครื่อง เครื่องรางต่างๆนะครับ ศิลปะที่เราไม่ใช่จะหาดูกันง่ายๆนะครับต้อง คนที่เข้าใจก็ต้องมีอารมณ์ศิลป์หน่อยๆนะครับ มองมองให้เป็นศิลป์แล้วกันนะครับ ความสวยงามมันอยู่ที่จิตใจมันอยู่ที่ความชอบนะครับก็ทุกท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ อาจจะชอบศิลปะแบบอื่นเป็นภาพวาดภาพเขียนแต่ในส่วนตัวผม ศิลปะที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาก็ดูมีเสน่ห์นะครับ อย่างพระองค์นี้ก็ดูลุมดูรวมๆหรือจะดูแยกเป็นสัดส่วนก็ถือว่ามีเสน่ห์เหลือเกินนะครับ ในด้านพุทธคุณนะครับก็ เราเชื่อกันว่าพระกริ่งมหาสิทธิโชคนะครับ ก็ตามชื่อนะครับก็นอกจากจะเป็นพระกริ่งนิรันตรายอีกพระกริ่งหนึ่งนะครับก็ประกอบไปด้วยโชคลาภ ตามชื่อฤกษ์ยามคือมหาสิทธิโชคโชคที่ปรากฏขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ก็ถือว่าชื่อเป็นมงคลที่ดีมากนะครับ พระหา พระกริ่งสิทธิโชค องค์นี้นะครับ หรือ ชุดนี้นะครับก็เป็นพระกริ่งที่ เริ่มจะเป็นที่รู้จัก กันในแวดวงแต่ว่าการเล่นหาก็ยังไม่ ไม่ มากมายนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของบุคคลที่ตีตีพระเป็นราคาก็ราคาอาจจะไม่สูง นะครับ แต่ว่าในส่วนตัวผมก็ผมชอบหาบูชามาก็เพื่อสะสมนะครับตามตามความชอบ นะครับสะสมไว้ศึกษา วันไหนว่างๆก็มานั่งส่องพระวันไหนเครียดเครียดก็มานั่งส่องพระ มันทำให้ใจเราไม่ อยู่กับพระนะครับก็สงบ นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ก็ ราคานะครับจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นพระพิมพ์ใดองค์ใดออกจากเกจิท่านใดนะครับ ก็เรื่องของราคามันก็อยู่ที่ความพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับของทั้งผู้สู่ขอแล้วก็ผู้ ให้นะครับก็ถ้า ตกลงกันได้ จะแพง ใครจะมองว่าแพงแต่โดย โดยผู้เช่าบอกว่าไม่แพงก็ชอบ ก็ ทำให้เราไม่คิดมากก็ราคาก็จะไม่แพงนะครับก็เหมือนเราไปชอบ ผู้สาวคนหนึ่งนะครับอยากจะแต่งงานด้วยเราก็ไปสู่ขอเขาตกสองล้านแต่ในเมื่อเราชอบแล้ว เราจ่ายไปแล้วสองล้านเป็นค่าสินสอดเราก็ว่าไม่แพงแต่ถ้าเราไม่ชอบ ร้อยสองร้อยเราก็ยังว่าแพงใช่ไหมครับ นะครับ ก็ลองดูนะครับพุทธลักษณะของพระกิ่งชุดนี้นะครับ ในส่วนของด้านพุทธคุณนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับก็เป็น ในส่วนของผมเชื่อว่านะครับ พระทุกองค์นะครับก็มีคุณ ต่างๆ ประกอบด้วยคุณอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะเข้าถึงคุณของพระ นั้นได้ไหมนะครับ นั้นได้หรือเปล่านะครับ หากเราเข้า ไม่ถึงต่อให้แขวนเครื่องรางโบราณพิธีใหญ่โตอย่างไรก็ไม่ประสบผล แต่ถ้าเราเข้าถึงคุณ นั้นๆได้แล้วนะครับ พระ ใหม่พระเก่าก็เหมือนกันนะครับ ที่สำคัญคือเรามีไว้เพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ เป็นพุทธานุสติให้นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้าไว้กับเรานะครับ เพื่องดเว้นจากการ ทำชั่ว ต่างๆนะครับ ก็นี่คือสิ่งสำคัญที่โบราณคณาจารย์ท่านได้ทำตัวแทนของพระพุทธเจ้า ออกมานะครับ ก็เพื่อให้อนุชนรุ่นหลัง พุทธศาสนิกชนนะครับ ได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่ระลึกใน พระรัตนตรัยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อใครเข้าถึงใครเข้าใจใน พุทธคุณได้แล้วจริงๆ สิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดกับผู้นั้นได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านก็ต้องเป็นผู้มีศีลมีธรรมนะครับ วันนี้ก็มานั่งส่องพระมาคุยกันนะครับ ก็ลองดูนะครับในรวมๆนะครับว่า องค์พระชุดนี้นะ องค์พระองค์นี้เป็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ทำคลิปมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ก็ เรา มาคุยกันเรื่องพระ นะครับ เอาเวลาที่เราว่างมาคุยกันเรื่องพระดีกว่าเอาเวลาที่ว่างไปคุยเรื่องเพื่อนนะครับ คุยเรื่องพระอ่ายังได้บุญกุศลนะครับ คุยเรื่องเพื่อนนี้ อ่าไม่รู้ได้อะไรนะครับ ก็ลองดูนะครับเนี่ยนะครับก็ลักษณะของพระกิ่งเป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ด อันนั้นก็ถ้าสังเกตก็จะมีตาเหมือนพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับเป็นขีดแต่ด้านนี้ไม่มีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นสม่ำเสมออย่างนี้ไปไปไปทุกองค์นะครับนี่ก็ขอบอกท่านเลยนะครับ เพราะว่าช่างเวลาเขาแกะออกจากเบ้าหลอมเขาจะขัดจะแต่งเนี้ยก็ใช้ผู้แต่งหลายคนบางทีบางคนก็แต่งละเอียด บางคนก็แต่งไม่ละเอียด แต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับ ประเด็นว่าเรามาศึกษากันนะครับว่าอ๋อลักษณะโดยรวมๆนะครับ พระลักษณะนี้เรียกว่าอะไรมีมีมีชื่อว่าอะไรนะครับ ก็ใต้ฐานก็จะเป็น รอยอุดกลิ่งนะครับอุดกลิ่งตรงนี้นะครับ รอยเจาะแล้วก็อุด ฝากลิ่งนะครับ ก็ถ้าเป็น <coughs> หน้าฝรั่งนะครับ หน้าฝรั่งก็จะมี รอยโค้ดตอกไว้นะครับ ก็เป็นที่สังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตง่ายๆ ก็ลองดูนะครับเดี๋ยววันหลัง ก็จะทำ พระกริ่งหรือพระหรือเครื่องรางอื่นๆมามาให้ท่านได้ชมนะครับ ก็ไม่ได้อวดตัวว่าเป็นเซียน เพราะว่าไม่ใช่เซียนนะครับ ก็เป็นแค่พวกชอบ ก็ลงไว้ แต่ว่า ได้ศึกษาร่วมกันนะครับ การศึกษามันไม่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ก็มาศึกษาเรื่องพระกันดีกว่านะครับ ก็คลิปนี้ก็ เดี๋ยวให้ท่านได้ชมนะครับ ได้ชมได้ดูรวมๆอีกทีนะครับ เพื่อท่านไปเห็นที่บ้านแล้วไม่รู้จักก็จะได้อ๋อ นะครับได้ถึงบางอ้อนะครับอ๋อว่าอ๋อพระที่เรามีอยู่เนาะ ก็เขาเรียกว่าพระนี้พระนี้พิมพ์นี้พิมพ์นี้นะครับ ก็วันนี้ คลิปนี้นะครับก็ ขออนุญาตนะครับก็ พูดคุย กับผู้สนใจทั้งหลายที่ได้เข้ามาชมหรือหลงมาฟังนะครับก็เท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ